สวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในมุ้ง อยู่ในมุ้ง ห้องนอนเล็ก ก็ตอนนี้ก็เวลา อ่า สามทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ สามทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที ตอนนี้ก็เปิดแอร์ตัวนี้นะครับ เปิดแอร์ขนาด หกพัน บี ที ยู เปิดที่ยี่สิบ
Daddy.
Hey, wait for me out there, Jack. เปิดอยู่ที่ ยี่สิบ องศานะครับ พัดลมก็น่าจะระดับสูงสุดนะครับ พัดลมแรงสุดนะครับ ก็ไม่เคยใช้สักทีนะไอแอร์ที่มันเป็นแบบ เอ่อ กลางแจ้งแบบนี้นะครับ มันก็เสียงดังพอสมควร Not now, don't play with that, Jack. Stop. Not now. We need to use it out there, okay?
Why?
We need to use it out there. นะครับก็เปิดมาได้สักประมาณครึ่งชั่วโมง น่าจะครึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะครับ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ใช้แอร์นะครับ ตอนนี้ก็แบตมือแบตคอมพิวเตอร์มันก็หมดนะครับ ก็เลยชาร์จเสียบปลั๊กสองอันนะครับ ได้ให้ดูปลั๊กนี่นะครับ ปลั๊กจริงๆมีปลั๊กนะฮะ
Uh,
เนี่ย
yeah, you can come outside.
ก็เสียบชาร์จคอมด้วยนะครับแล้วก็เปิดแอร์ด้วย นี่เป็นปลั๊กปลั๊กแอร์ อันนี้เป็นชาร์จคอมนะครับ แล้วข้างบนก็ชาร์จมือถืออีก
Hello.
เอ่อ เครื่องนึงนะครับ เครื่องนึง เนี่ย ในห้องนอนนี้ก็ อึ๊บ เดี๋ยวออกไปข้างนอกนะครับ
Uh-huh.
อันนี้ก็จะเปิดไฟไว้นะครับ คิดว่าจะเปิดไว้ทั้งคืนนะฮะ
Uh,
นี่เราพาไปดูข้างนอกนะครับ ข้างนอก ข้างนอกก็เปิดไฟไว้ นี่ดวงนึงนะครับ ในห้องโถงเนี่ยก็จะมีไฟสองดวงด้วยกัน ดวงนี้อีกดวงนึงนะครับ แล้วก็ในห้องน้ำ ห้องน้ำก็เปิดทิ้งไว้นะครับ เปิดทิ้งไว้ คิดว่าจะเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ Alright, we are going out there. Brian, you wanna come with me? อ่ะ อันนี้ก็มีตู้เย็นครับ ตู้เย็น ตู้เย็นก็ อันนี้ก็เสียบปลั๊กไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ เสียบปลั๊กไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว ก็ทำงานตลอด โอ้ เย็นฉ่ำนะครับ เย็นฉ่ำ ความเย็นก็อยู่ที่ประมาณ มันจะมี colder and แล้วก็ cold นะครับ ก็อยู่ประมาณครึ่งนึง เกือบครึ่งนะครับ เพราะว่าใส่ไว้ ถ้าเกิด มันอยู่ประมาณขนาด
Are we,
นี้มันจะ
are we gonna get out now?
เย็นเกินไปนะ Yeah, wait for a second. Shut the, the door. Shut the door. Don't sm don't slam it. Okay. อ่ะ put on your shoes. อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันนะครับ ข้างนอกก็ ตรงนี้นะครับ เปิดไฟ ก็จะเปิดไฟทิ้งไว้ ทั้งคืนนะครับ เนี่ยจะลองดูว่าหม้อแบตมันจะหมดเท่าไหร่ แต่ปกติก็เปิด แต่วันนี้จะมีพิเศษหน่อยนะครับ เปิดไฟทุกดวง นี่ก็ดวงหนึ่งนะครับไอ้นั่นก็จะดวงหนึ่งนะข้างนอกก็จะมีสองดวง แต่ว่าแต่ว่าดวงที่ว่าเป็นดวงเล็ก ๆ ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ชุดนี้ อันนี้แยกต่างหากนะครับ นี่อันนี้มีก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ใช้ดีนะ ดวงนี้ก็ใช้มาประมาณ ประมาณนานอยู่นะครับ มันก็สว่างถึงตอนเช้าเลย มีแบตเขาเฉพาะของตัวของเขาเองนะครับอ่ะตอนนี้เราก็จะไปดูที่หม้อแบตนะครับ ดูที่หม้อแปลงกัน ออกมาข้างนอกนี่ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ มากับแจ็คนะครับ Aren't you scared out here, Jack? Hmm? Go over there to the inverter.
Wow! Dad, what is that?
ห้องเครื่องก็จะอยู่นอกจากตัวบ้านนะครับ นอกจากตัวบ้าน เพราะว่าเอ่ออยากจะทำให้มันอยู่ใกล้ๆกับแผงนะครับ แผง Brian, hey, Jack, can you can you light it on there?
On here?
Here, yes นะครับอ่า get in there.
Here?
อ่า นี่ก็จะมาเข้ามาดูนะครับ
Hello!
No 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 here, give it to me, please.
Okay.
อ่า นี่ก็จะเป็นหม้อแบตนะครับหม้อแบตหม้อแบต Jack, let me see your face. อ่านะ lovely นะครับ นี่ก็จะเป็นหม้อแบต
I love you, Daddy.
สี่สิบแปด โวลต์นะครับสี่สิบแปด
What is it?
โวลต์สองร้อยแปดสิบ แอมป์
Daddy.
มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ใช้ไฟอยู่ที่ สามจุดหก
Daddy.
นะครับ สามจุดหก แอมป์นะครับ สามจุดหก แอมป์
Daddy.
อ่ะ hold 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 this, please.
Okay.
นี่ก็จะมากดดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เปิดแอร์ไปประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ที่ ยี่สิบ องศา
Oh, sorry.
หกพัน บี ทียู
Turn off in the
นะครับ อืม แบตเตอรี่ อ่า ก็อยู่ที่ ห้าสิบสามนะครับ ห้าสิบสาม โอ้ อ่า ห้าสิบสาม โวลต์นะครับ ก็หายไป อ่า จุดสามโวลต์แล้วเรียบร้อยนะครับ จุดสามโวลต์แล้วเรียบร้อย อ่า จะมีลดลงไปเหลือ ห้าสิบสองจุดเก้า อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองมาดูตอนเช้านะครับ ว่าจะเปิดแอร์ทิ้งไว้ทั้งคืน ดูซิว่ามันจะหมดไปสักขนาดไหนนะครับ
Okay.
อ่า นี่ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเช้า หรือบางทีอาจตอนดึกอาจจะตื่นขึ้นมาดูอีกทีนึงนะครับ
One.
ว่า อ่า ตัวนี้ ห้าสิบสองจุดเก้า แล้วนะครับ โอ้ไม่ค่อยชัด อ่า ชัดแล้ว ครับ นี่ก็ ตอนนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ต้องขยับมาเป็นที่ ยี่สิบสี่ องศานะครับ เพราะว่า ยี่สิบ องศานี่ ไม่ไหวนะครับ หนาวเกินนะครับ หนาวเกิน ตอนแรกว่าจะเปิดที่ ยี่สิบ องศาทั้งคืนนะครับ ไม่ไหวนะ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน สามสิบหก นาที เที่ยงคืน สามสิบหก นาที ก็ไบรอันก็หลับแล้วนะครับ ไบรอันก็หลับ แจ็คก็ แจ็คตื่นนะ แจ็ค you up now? You wanna come with me? Okay. We are going to check the inverter again, okay? You go out first. I'll follow you. เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัวอินเวอร์เตอร์กันอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ก็ไฟห้องนอนก็เปิดไว้เหมือนเดิมครับ เปิดทิ้งสับตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไฟด้านนอกนะครับในห้องโถงนี่ก็จะเปิดไว้ ไม่ได้ปิดนะครับ ไม่ได้ปิด นี่สองสองดวงนะไฟห้องน้ำเปิดทิ้งไว้นะครับ ไฟห้องน้ำเปิดทิ้งไว้ ไฟห้องน้ำก็เปิดทิ้งไว้นะครับ ตู้เย็นก็ยังทำงานอยู่นะ Doggy get out. ส่วนข้างนอกนะครับ ข้างนอกก็เปิดไฟทิ้งไว้ ไม่ได้ปิดนะครับ ไม่ได้ปิด พัดลมนะครับ พัดลมไม่มีใครอยู่ก็ แต่ก็เปิดทิ้งไว้นะครับ เปิดไล่ เปิดให้ใครไม่รู้ <laughs> เปิดทิ้งไว้เฉยๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูที่ตัวหม้อแปลงกันนะครับ Turn this way to go to the left. Yes.
Turn right over here. Turn right over here. มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ทางมาต้องใช้ไฟฉายมานะครับที่ห้องเครื่อง เพราะว่าห้องเครื่องกับตัวบ้านเนี่ยอยู่แยกกันนะครับ อืม อ่า โอเค มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้แอร์น่าจะตัดการทำงานอยู่นะครับ เพราะว่ามัน มันอยู่ที่หนึ่งแอมป์ อยู่ที่หนึ่งแอมป์ มาดูที่ตัวเครื่องกันนะ กดดูแบตว่าแบตอยู่ที่เท่าไหร่นะ ห้าสิบสามจุดสองนะครับ ห้าสิบสามจุดสอง อ่า ถ้าจำไม่ผิดเริ่มเปิดแอร์ตั้งแต่ประมาณสามทุ่มครึ่งใช่ไหม สามทุ่มหรือสามทุ่มครึ่งประมาณนี้ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่ง เที่ยงคืนครึ่งก็ลดลงไป ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ โหลดใช้งานไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเครื่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า อืม โอเคนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดูกันอีกทีนึง พรุ่งนี้เช้าจะมาดูตัวเลขของแบตเตอรี่นะครับ โวลต์ของแบตเตอรี่ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ ประมาณสัก หกโมงเช้านะครับ ตีห้าเกือบหกโมงเช้านะครับ จะมาดูอีกทีนึงครับ ตอนนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนครับ Alright, Jack, get back to bed, okay?
ขายก็มันจะแค่มืดนี่นะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็รีบตื่นเช้าเนาะ จริงๆก็ไม่ตื่นเช้าขนาดนี้นะเวลามาบ้านอะวันนี้ แต่ว่าวันนี้จะต้องไปดูหม้อแปลงก่อนพระอาทิตย์ขึ้น หลังจากที่ว่าใช้งานไปแล้วหนึ่งคืนนะครับ เปิดแอร์หนึ่งคืน ตอนนี้หกโมงสิบห้านาทีนะครับ เปิดแอร์หนึ่งคืนในโถงนี่นะครับ ใน ในห้องที่ว่าในห้องโถงนี่ก็เปิดไฟทิ้งไว้
ผมก็ไม่ใช่ก็เปิดทิ้งไว้เลยอะ
นั่นแหละนะครับ ห้องน้ำเปิดไฟทิ้งนะครับ ห้องโถงเปิดไฟทิ้งสองดวง ห้องนอนเล็กเปิดไฟทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ตู้เย็นนี่ก็เสียบปลั๊กไว้ ไม่เคยถอดปลั๊กเลยนะครับในตั้งแต่รันระบบมา แล้วก็พอมาข้างนอกนะครับ ก็จะมีไฟอีกสองดวง นะที่เปิดทิ้งไว้ทั้งคืน แล้วก็ มี พัดลมนะครับที่ว่า ก็เปิดทิ้งไว้นะครับ เปิดทิ้งไว้แบบนั้นแหละ ทั้งคืนนะครับ ก็ลองดู ว่าไฟมันจะ หมดเท่าไหร่นะครับ เปิดไฟทิ้งไว้ ตรงนู้นจะเป็นตู้ ตู้คอน sumer นะครับ อยู่ที่ฝาผนัง นะเราไปดูวงแปลงกัน อยากรู้แล้วว่า มันจะหมดเท่าไหร่นะครับ ไฟ จะมืดหน่อย ทางไป แต่ก็พอเห็นละ พอเห็น เพราะว่า มันเห็นมาจากอะไรก็ไม่รู้นะ คิดว่าน่าจะเห็นมาจาก มาจากมันใกล้จะสว่างแล้ว มันค่อนรุ่ง มากๆ นี่ก็จะ มาที่ห้องเครื่อง ห้องเครื่อง ตัวนี้ก็ อืม ตู้เย็นน่าจะตัดการทำงานนะครับ ตู้เย็นน่าจะตัด การทำงาน แอร์ก็น่าจะตัดการทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะมาดู กดดูที่ อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ไฟ ไฟจากแผงยังไม่มีมานะครับ ตอนนี้ยังพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ ไฟจากแผง แผงไม่มา ตอนนี้มาดูที่ไฟแบตเตอรี่ เมื่อวานนี้มีแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบสามจุด สาม นะครับ ห้าสิบสามจุดสาม ตอนนี้ มาดูกันว่าแบตเตอรี่จะมีอยู่ที่กี่โวลต์นะครับ อืม ห้าสิบสาม โวลต์ หลังจากที่ใช้ไฟไปทั้งคืนนะครับ ตอนนี้ไฟก็อยู่ที่ ห้าสิบสาม โวลต์ แสดงว่าไฟลดลงไปแค่ เอ่อ ศูนย์จุดสาม โวลต์นะครับ ศูนย์จุดสาม โวลต์ ศูนย์จุดสาม โวลต์ ผมตั้งตัดไว้ที่ <coughs> ตั้งตัดต่ำไว้ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ แสดงว่าเรายังเหลือไฟอยู่อีก ห้า โวลต์นะครับ ห้า โวลต์ ถ้าคิดเป็นสัดส่วนก็คือ เรามีไฟอยู่ทั้งหมด ตั้งแต่ตะวันตอนเย็นนี้ ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ถ้าเปรียบเป็นน้ำก็ ห้าสิบสาม ถังนะครับ ห้าสิบสาม ถัง ที่จะสามารถใช้งานได้ ก่อนที่หม้อแปลงเนี่ยจะตัดการทำงานนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย ทั้งคืนที่เราใช้ไฟมาผ่านมาเนี่ย เราใช้น้ำไปทั้งหมด สาม ถังนะครับ ใช้ไฟไปทั้งหมด เอ้ย ใช้น้ำไปทั้งหมด ถ้าเปรียบไฟเป็นน้ำก็ ใช้อยู่ที่ ใช้หมดไปสามถังนะครับ ทั้งหมดมี ห้าสิบสาม ถังเนาะ ถือว่า สุดยอดมากๆนะครับ สุดยอดมาก เป็นอะไรที่แบบว่า เหลือเฟือนะครับ ไฟนี่ ไฟนี่เหลือเฟือมากๆนะครับ ยังเหลือไฟที่ใช้ได้อีกห้าสิบสามถัง เอ้ยห้าสิบถัง เหลือเฟือนะครับ ไม่หมดไม่สิ้นแหละ อย่างนี้แบบนี้นี่ ซักผ้ากลางคืนก็ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ไม่จำเป็นต้องไปซักกลางคืนอยู่แล้ว เพราะว่าเราซักกลางวันมันจะ พัดลมก็เปิด เบอร์สาม